ของพวกตลกอ่ะมันจะแบบนั้นทุกคน
I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back.
มันจะเสียงดังเฉยๆแล้วแมวมันจะตกใจคุณบอกเลยคุณจับ
You move
เทนไหนก่อน
fast, and that's facts.
อะไรอ่ะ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 เฮ้ยตายเลยอ่ะโดนไปดิทำอะไรทำอะไรเย็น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 ก่อน
'Cause that's what it
เอาน้องนะตัวนี้น้องชาย Excalibur เสียงมันนะ ล่างสี่โอเคเป็นไอ้นี่ชาวฝรั่งเศสละ
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win
เบี้ยไปอุ้ยหัวแตก
I fall, I'm slipping to get
หัวแตกฮะบอกเลยคำเดียวว่าหัวแตก หัวแตกฮะแล้วถอยกลับมาก่อนเพราะเพื่อนเราหมดแล้วฮะ
With my head not hard,
เอาเรื่องเฮ้ย
spit out,
เฮ้ย
apart. But picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last.
รอดยากฮะแล้วผมได้ชอดอได้ไงวะทุกคนอะไร
And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today.
ถอยไปเลยน้องถอยไปเลย
I will never be the same, 'cause that's what it takes.
อุ้ยเหี้ยนี่เกือบแล้วเกือบแล้วเพื่อนเราเกือบแล้ว เฮ้ยหมดถึงก็ออกหมดเลยเหรอน้อง เย้ยชีวิต เป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ตาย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  เสียเยอะมากต้องเอาดาร์ฟ15คืนนะดิ เชี่ยเมดแปลกจริง มึงมานี่ดิ อะไรของมึงเนี่ยเมด เป็นเหี้ยอะไรของมันวะ เตะที่นี่เตะออกจากห้องเลย หมดเวลาให้โอกาสมันได้อีกเวน มานี่ดิโอ้ยกูปวดหัวว่ะ กูปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย อะไรของแม่งวะ
Only I can make a change. Slowly take a step today.
ตีบ้านตีบ้านเฮ้ยตีบ้าน
'Cause that's what
ไม่ไหวกับเมดแล้วว่ะไอ้ที่นี่ต้องเตะ เล่นเหี้ยอะไรไม่รู้ เดินงงชิบหายที่จะมาเคลียร์กลางมันดูมันเหมือนไม่ใช่คนเดิมมันเหมือนให้ใครเล่นไม่รู้อะตอนเนี้ย เตะ
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
แมวที่แบบว่าชอบนอนใกล้คนทุกคน ถ้าผม stream อยู่มันก็มานอนตรงนี้นะ ข้างๆนี้ตรงนี้เลยนะนอนแบบน่ารักจริงๆเลยของพวกตลกอ่ะมันจะแบบนั้นทุกคน มันจะเสียงดังเฉยๆแล้วแมวมันจะตกใจเทนบอกอยากโดนจับ เทนไหนก่อน อะไรอ่ะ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 เฮ้ยตายเลยอ่ะโดนไปดิทำอะไรทำอะไรเย็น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 ก่อนไปครับ เอาน้องน่าจะมีน้องชาย Excalibur เสียงมันนะ ล่างสี่โอเคเป็นไอ้นี่ชาวฝรั่งเศสละ หุย เบี้ยเข้าไปหุยหัวแตก หัวแตกฮะบอกเลยคำเดียวว่าหัวแตก หัวแตกฮะแล้วถอยกลับมาก่อนเพราะเพื่อนเราหมดแล้วฮะ เอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ย ก่อน รอดยากฮะแล้วผมได้ชอดอได้ไงวะทุกคนยังไม่ทำอะไรเลย ถอยไปเลยน้องถอยไปเลย โอ้ยเฮียนี่เกือบแล้วเกือบแล้วเพื่อนเราเกือบแล้ว เฮ้ยหมดถึงก็ออกหมดเลยเหรอน้อง เย้ยชีวิต เป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ตาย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  เสียเยอะมากต้องเอาดาว15คืนนะดิ เอาดาว15ไงวะตอนเนี้ย เคลียร์แค่ตัวหลังพอนะ ตัวหลังพอแค่ตัวหลังพอพอแล้วปล่อยไว้นะปล่อยไว้นะ เพื่อนมาอย่างวะ เฮียเพื่อนมาอย่างวะโอ้ย เฮียมันช้ากว่าเราหนึ่งจังหวะตลอดเลยอะงงจริง เล่นเล่นน้องเล่นดีๆดีๆมันได้หมดนะเว้ยเล่นดีๆมันหมดแล้ว โอเค มาดูขาดจังหวะมันไม่ค่อยเป๊ะกันเหมือนตอนแรกทุกคนเหมือนจังหวะมันขาดมันเกินตลอดเลยอะ เนี่ยตายเนี่ยตายแล้วเนี่ยใช่เหรอวะน่าจะมีแน่แต่วันเนี้ย ถ้าแปลกๆแล้วน่าจะมีเล่นงี้เหรอ ใช่เหรอทุกคน ที่น่าจะมีแล้วมั้ง จังหวะมันขาดอย่างเงี้ยมันขาดเกินนะงงมากเลยอะ โอเคสวย dark ได้นะต้องเอา dark ว่ะ โอเคถอยแล้วกันถอยกัน มันยังไม่จับนะ เพื่อนไปไหนวะเมดไปไหนเนี่ย เมดแม่งแปลกๆจริงแม่งไปอยู่แดงตอนนี้เมดอะ ที่มันควรจะอยู่ dark เว้ยเชี่ยอะไรวะ อะไรของแม่งวะ อะไรของเมดไว้ที่กูงงจริง timing มันแปลกไปหมดเลยทุกคน มันนี่แล้วคือแทนที่จะมันกลางนั้นมันไปเคลียร์อะไรของมันตรงนั้นนะ อะไรของแม่งวะ โอเคตัวหนึ่ง ยังไม่จับนะยังไม่จับนะ โอเครออยู่แล้ว ต้องสุดว่ะ โอเคตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านคนหนึ่ง เฮ้ยมาเคลียร์กลางคนหนึ่งดิเฮ้ยอีเมดเคลียร์เมดแม่งแปลกจริงทุกคนเคลียร์เมดแปลกจริง มึงมานี่ดิ อะไรของมึงเนี่ยเมด เป็นที่อะไรของมันวะ เตะไอ้ที่นี่เตะออกจากห้องเลย หมดเวลาให้โอกาสมันแล้วอีกเวน มานี่ดิโอ้ยกูปวดหัวว่ะ กูปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย อะไรของแม่งวะ ตีบ้านตีบ้านเฮ้ยตีบ้าน ไม่ไหวกับเมดแล้วว่ะไอ้ที่นี่ต้องเตะ เล่นที่อะไรไม่รู้เดินงงชิบหายแทนที่จะมาเคลียร์กลางมันดูมันเหมือนไม่ใช่คนเดิมเหมือนให้ใครเล่นไม่รู้อะตอนเนี้ย เตะแม่งเลยเดี๋ยวกูมึงรับเพื่อนกูเดี๋ยวกูลบเลยสัตว์เล่น ขัดใจกูมากเลย ขัดใจกูสุดๆต้องโดน วันนี้ต้องโดนเลยอะ ไม่ใช่แม่ง MVP หรอ มันเดินแปลกมากทุกคน จังหวะเกมมันแปลกมากเลยอะ งงกับแม่งจริง แล้วแม่งเอ็มอีกแล้วเหรอ เอาดีๆเอาดีๆแม่งเอ็มอีกแล้ว